คุณเคยอยากกระทืบเลขาใช่ไหม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ย
เดี๋ยวเรียกมาให้เอาไหมเอาไหม แป๋ว
เอา
แป๋ว
ไอ้บอลมึงเอามาทำไม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคยหมือไร่นะครับเป็นรายการตอบคำถามนะครับกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับของวันนี้นะครับก็คือบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับ
เอ้ย สวัสดีครับเฮ้ยอะไรเนี่ยบอย
อ๋อผมเพิ่งซื้อน้ำแข็งมาไงพอดีว่าลืมลืม
อ๋อแล้ววันนี้นะครับคนที่จะมาร่วมสัมภาษณ์บริษัทตั้งหวังเจ๊งของเรานะครับก็คือบ่าวอาร์มนะก็จะเป็นแขกรับเชิญอีกคนนึงนะครับที่ได้ออกใน
โอ้โห
อี พี แรกนะครับหุยหุย แต่ว่าแกเคยตอบกะหรี่เบอร์ตองแน่ๆ
ใช่ครับสวัสดีครับทุกคน อ๋อสัมภาษณ์ลึกนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกประธานนะครับเกี่ยวกับว่าเขาเนี่ยเคยทำวีรกรรมอะไรที่ไหนมาบ้างนะครับผม
จำได้ไหม อ่า คือส่วนตัวผมอ่ะไม่ได้รู้อะไรลึกเกี่ยวกับประธานมากนะครับผมก็เลยต้องการแบบผู้ช่วยนะครับที่สนิทกับประธานพอสมควรนะครับเพื่อมาตอบคำถามในรอบนี้นะครับมาถามคำถามใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ามาเปลี่ยนเปลี่ยนที่กันดีกว่า
อ่าเดี๋ยวพี่ ใช่ใช่
ใช่ใช่คือผมก็จะเป็นคนที่รับฟังนะครับทุกปัญหา
โอ้โห อันไหนถามไม่ได้ไม่ต้องถามนะ
ฮะ
อันไหนถามไม่ได้ไม่ต้องถามนะ
อ๋อ
เราเรียกหาหมดนั่นได้ยินมันอยู่ข้างหลังกล้องอ่ะเออ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินหรอก
โอเคโอเค
อ่ะมาฟังกติกากันก่อนนะครับกติกาของเรานะครับก็คือ
มา
กติกามีดังนี้ เป็นคำถามที่คัดมาจากทางบ้านเลย เอฟ ซี ถ้าคุณเคยมากๆให้สาดน้ำที่มีน้ำแข็ง แต่ถ้าคุณเคยน้อยๆหรือไม่เคยเลย ต้องโดนปะแป้ง มาดูกันว่ามันจะโหดมันฮาและเกรียนขนาดไหน มารับชมกันเลย
อะไรที่ตอบได้ก็ตอบครับอะไรที่ตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบครับถ้าคุณคิดว่าแบบคุณตอบได้คุณสามารถตอบออกกล้องได้ครับออกสื่อได้เลยแต่ถ้าคุณคิดว่าคำถามนี้คุณไม่กล้าตอบครับโอ้ยคุณแบบอายไม่กล้าตอบคุณสามารถนี่เลยครับ
ล่าตัวเอง
ครับหนึ่งโบกเลยครับอือ
ระดับผมตอบได้ทุกอย่างไม่มีเรื่องปิดบังใคร
คำถามแรกนะครับผมประธานมีกิ๊กจริงไหมครับ
ฮะอาบไปนะ
เอาก็ก็ก็ใช่กติกาก็บอกอยู่ไง
ตกตกลงตกลงมีใช่
เฮ้ย มีใช่ไหม
มันอ่าย้อนไป
ไหม
เออเลขาครับประธานมีกิ๊กครับผม
เฮ้ยเลขารู้แล้วอันนี้รู้เลขารู้แล้ว
อ๋อเลขารู้แล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
คือมีตอนมีเลขาใช่ไหม
ใช่
โอ้ โอ้
แล้วแล้วบ่าวอามเคยมีไหม
ไม่เคยไม่เคยจริงๆเคยชอบ
ไอ
เคยชอบเคยชอบไง
อ๋อแต่ถ้ามีหัวแตกแน่นอน
เอ้
ใช่ครับผมเออทาแป้งครับทาแป้งครับผม
ยเอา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 
อุ้ย
เล่าคร่าวๆดิคร่าวๆดิ
โอ้ย สมัยอยู่โรงงานนานแล้วสองสามปีที่แล้วตอนนั้นหล่อไงหล่อไง
อุ้ยโรงงาน อ๋อหล่อด้วย
มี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 รูปภาพขึ้นโชว์ไหม
ไม่มีมีจีบสาว
อ๋อไม่มีไม่มี
จีบสาวในแชทในในแชทนี่แหละเออ
อ๋อ
ตอนนี้เลขาหม่อนจีบใน TikTok ด้วยเอาแชท TikTok ทักไปเออตอนนั้นเป็นบริษัทตั้งหวังเองเขาด้วย
ใช่ใช่
เขาดังแล้วเขาดังเขาดัง
เออแล้วทีนี้ลืมลบแชทออก
อ๋อ
เลขาจับได้
ทำไงทำไง
เรียบร้อยบ้านแตก
เราแก้ตัวยังไงตอนนั้น
ก็ไม่เก้กลัวอะไรเลยมันความจริงอ่ะเราก็หน้านิ่งรับไป
หน้ามือตามัวไปช่วงหนึ่ง
อ่าเป็นถือว่าเป็นผิดพลาดไปผิดพลาดไป
อ๋อมันมันอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตได้
น้องอย่าไปทำตามนะครับไม่ดีนะครับผม
เขาว่าคุณก๊อปรายการคนอื่นนี่มันจริงไหมเนี่ย
เออจริงหรือเปล่า โอ้
เอ้าไปก๊อปมาเหรอ
เอ้า เขามาทำไมอ่ะ
ก็ดูเขาเป็นแบบอย่างเป็น reference ในรายการเรา
อ๋อเป็น inspiration แต่เรามาทำสไตล์เรา
เออ ใช่
ก็ก๊อปมันเลย
แล้วคนด่าก๊อปกูเต็มเลยเกาะกระทรงเกาะกระแสคนดงคนดัง
แล้ว ใช่ครับ
ทำคลิปเลียนแบบ
ใช่ครับ
เรื่องจริงนะครับทุกคน
เรื่องจริงนะครับทุกคน
ก๊อปไปทั่วเลยครับผมเออ
เออก๊อปก๊อปไปเรื่อยอ่ะเออเห็นเห็นใครที่ดังไม่ได้เลยนะ
ไปทั่วเลยนะครับผม เออแม่งเอาจริงเอาทุกคนน่ะ
ครับ
เราไปเคลียร์ใจกับเขาหรือยัง
อยากทักไปเคลียร์ใจเขาอยู่เขาไม่ตอบ
แต่เขาเขา
<laughs> น่าจะหมั่นไส้เราบ้างแหละน็อต
เออยอดวิวดีกว่าตรงอ่ะไม่ได้ขิงอะไรนะยอดวิวดีกว่าจริงนะครับดี
เฮ้ยบอม
ช่วงนี้ตัดออกตัดออกอันนี้หลังไมค์หลังไมค์
เละ ไม่ไม่ไม่
แล้วคุณทำทำไมอ่ะ
ฮะ
เออคุณทำทำไม
แล้วคุณจะกิ๊กทำไมอ่ะ
ผมมันเจ้าชู้ไงทำไมอ่ะ
เออ
ผม ผมมันเจ้าชู้เองแหละผมผิดเองแหละ
เออ คุณเคยอยากกระทืบเลขาใช่ไหม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกมาให้เอาไหมเอาไหม แป๋ว
เอา
แป๋ว
ไอ้น็อตมึงเอามาทำไม
ผมได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษมานะครับเพื่อเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับคำถามของเรานะครับ
เลขาครับเชิญหนึ่งคำถามแบบแจ่มๆที่ทำให้แบบเกือบเลิกกันน่ะเออ
เกือบเลิกกันใช่ไหมอันนี้คือมันก็จะมีแค่ข้อเดียวเลยคือว่า อันนี้คืออยากรู้มาตั้งนานแล้วนะอยากรู้มาแต่มันไม่เคยตอบเลยนะก็คือถามว่าที่คุยกันอะที่ว่าจะไปหากันไปหากันหรือยัง อ่ะตอบ
เขามีแชทไปหากันด้วยโอ้
ใช่ จะไปหากันให้ไป
เอาชิบหายแล้วประธานตอบไงอ่ะ
ให้ไปเปลี่ยนยางรถให้นางไปเปลี่ยนยางรถอะไรให้จะไปหา
ไม่กูบอกก่อน
เออ
ไม่เคยไปหาไม่เคยไปหา
เอาความจริง
ความจริงยังไม่เคยไปหา
แล้วก็อยากรู้ว่าที่ที่คุยกันอะคุยทำไมทำไมถึงอยากทักไปหาเขา
โอ้ชิบหาย
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบไงเออ
ก็ไหนเมื่อกี้ประธานบอกว่าเขาสวย
ฮะ
เออนึกว่าเขาสวยตอบ
มันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเราเฉยๆตอนนั้นมันหล่อเกินไง
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวชั่ววูบหรือ อย่างนี้เอาดีๆเอาดีๆตอบคนดูไปคนดูเขาแบบมีประธานเป็นไอดอลไง
เลขาก็คิดว่าอย่างนี้มากกว่านะที่อยากไปหา
เออ
กูไง
สวย
เออ
เออ จริงหรือไม่ที่คุณไม่ยอมให้ผมรับแอดแฟนเก่าทุกคนแต่คุณเสือกรับ
อันนี้ อุ้ย
อุ้ย
ไม่จริงก็
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆ
no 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 no
เอาแฟนเก่าเขาไม่เคยลบเพื่อนเขาไม่เคยทำอะไรเลยมันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่คบกันอยู่แล้วยา
เอออ่านมาเลยอ่ะ
มันเป็นเพื่อนตั้งแต่คบกันอยู่แล้วไง
โอ้
แล้วคุณคิดไงกับแฟนเก่าที่เขาแบบอยากแอดมาหาประธานเนี่ย
เออ
ไม่ต้องสารเนแอดมากูไม่ให้รับถ้ารับกูก็จะลบ
เนี่ยน็อตก็ดูดิน็อต
แล้วในเฟซประธานเนี่ยมีผู้หญิงไหมมีสาวๆไหม
มีบางทีแบบว่าเราลบไปแล้วก็จะไปไปแอดใหม่ก็มีเมื่อก่อนเมื่อก่อน
โอ้ประธานเลยทำไมทำแบบนี้
โอ
ดูดิ้เด็กๆ
ไหน
เชื่อไหม
น้องๆหนูไงเนี่ย
เลขาไปลบนะก็แอดมาใหม่แล้วก็รับกันใหม่จนเลขาต้องมาบอกแม่ของลุง
โอ้ย
บอกแม่ให้แม่ด่ามันเลยนะแม่ก็ด่ามันว่ามึงอย่าเอาสันดานอย่างนี้มาใช้
โหทุกคน
ไม่ดีเลยไม่
โอ้
เพราะว่า
ดีเลย
ไม่ดีไม่ดีนะไม่ดี
เพราะว่าเราจริงๆเพราะว่าเราเราเราบอกเราด่าจนเราแบบไม่อยากจะด่าไม่อยากจะบอกแล้วอะมันเบื่อแล้วอะ
ดูดิประธานแห้วเลยทุกคนดูดิโดนเผายับเลยอ่ะ
ไม่ครับ
แต่ก็ร่อนมากนะเมื่อก่อนแบบว่าในเฟซเมื่อก่อนเก่าอะ
อ่า
ถ้าผู้หญิงคนไหนสวยนะจะแอดไปจีบหมดทักไปจีบหมด้
อุ
โอ้ยร้อย
ย
เอฟ ซ
แม้แต่เพื่อนสนิทของเลขาในกลุ่มเดียวกันนะยัง
ี
โอ้
เคย
โรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียนเดียวกันห้องเดียวกันกลุ่มเดียวกันก็มี
โอ
จัดให้ประธานแล้วโบกนี้ไม่อย่างนี้ไม่ได้วะ
้ โอ้ประธานเกินไปเปล่าดูโอ้ดูดิทุกคน
โอ้
ไม่เกินไปนะครับผม
โอเคก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเต้นเพลงตอกสดกันแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะครับเพราะว่ารายการนี้จะเป็นรายการ อี พี สามแล้วใช่ไหมและ อี พี สี่นี้นะครับ
ใครวะ
ผมจะเจาะจงคนสุดท้ายนะครับก็คือไอโฟนะครับ
เฮ้ยไอโฟอาร์เอ็นเตรียมตัวเลย
โฟอาร์ซี เอ็นนะครับก็เตรียมตัวไว้นะครับ
เออ
คุณจะต้องมานั่งตรงนี้เหมือนกันนะเพราะว่าคำถามเกี่ยวกับเด็กน้อยผมเยอะมากเลยนะ
อืม
เยอะมากนะครับทุกคนหลายคนเนี่ยถามหาโฟร์
ครับ
ซี เอ็น เยอะมาก
ใครอยากให้พี่โฟมาออก
ไอโฟอาร์ซีเอ็นเนี่ยเดี๋ยวผมเกริ่นไว้ก่อนเลยมันเคยเอารถมอไซค์เพื่อนมันอะตอกสาวไอ้เหี้ยรถยางรั่วกลับบ้านไม่ได้โทรหาหมู่เต็มเลย
โอ้ ยโฟ
ก็ถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้นะครับก็ฝากกดหัวใจแล้วก็กดคอมเมนต์
เออ
โฟ อาร์ ซี เอ็น มานะครับผมจะเอามาออกในคลิปหน้าแน่นอน
พรุ่งนี้เลยอะ
แล้วหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ตอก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 แล้วก็ไปเอ้าเสียบเสียบเสียบแล้วก็ไปไปไป ตอกสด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 ผมอยากตอบสดสด
เอาหน่อย
<laughs>